สวัสดีนะครับน้องๆทุกคนนะครับวันนี้พี่โซ่นะครับเป็นผู้ก่อตั้งเพจทหารพาติวนะครับ ตัวพี่เองเนี่ยนะครับพี่เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ห้าสิบห้านะครับนักเรียนนายร้อยจปรรุ่นที่หกสิบหกนะครับวันนี้พี่ก็อยากจะมาเขาเรียกว่าเป็นการพูดคุยนะครับสบายๆกับน้องๆทุกคนนะครับสำหรับใครที่มีความฝันนะครับที่อยากจะ เป็นนักเรียนนายร้อยนะครับเป็นนักเรียนเตรียมทหารทั้งสี่เหล่าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ฐานบกก็ เป็นนักเรียนในร้อยจปรฐานเรือก็เป็นนักเรียนในเรือฐานอากาศก็เป็นนักเรียนในเรืออากาศตำรวจก็เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจนะครับซึ่งทั้งสี่เหล่าเนี่ยนะครับน้องจะต้องมาเรียนรวมกันนะครับที่โรงเรียนเตรียมทหารจังหวัดนครนายกนะครับเป็นเวลาสองปีนะครับหลังจากนั้นก็เขาเรียกว่าขึ้นเหล่านะครับหรือแยกตามเหล่าที่น้องสอบติดตั้งแต่รอบแรกนะครับซึ่งการสอบรอบแรกเนี่ย น้องสามารถที่จะสมัครสอบได้ทั้ง สี่เหล่าเลยนะครับแล้วก็จะมีของตำรวจน้ำด้วยนะครับก็เหมือนเป็นเหล่าที่ห้าเนาะนะครับก็คือสามารถสมัครสอบได้ทั้งสี่เหล่าเลยทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องสอบติดเหล่าไหนเนี่ยนะครับหรือว่าบางคนอาจจะสอบติดมากกว่าหนึ่งเหล่าติดสองเหล่าสามเหล่าทีนี้ก็ต้องเป็นการ คิดคำนวณกันแล้วนะครับเป็นการ ชั่งใจแล้วนะครับว่าเหล่าไหนเนี่ยที่เรามีโอกาสที่จะสอบติดมากที่สุดเพราะว่า คะแนนประกาศผลรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับจะต้องมีทั้งคะแนนวิชาการรอบแรกนะครับมีคะแนนรอบที่สองก็คือรอบที่สองเนี่ยจะแบ่งออกเป็นพละสัมภาษณ์ตรวจโรค นะครับรอบแรกคือวิชาการ คือน้องจะต้องผ่านรอบแรกก่อนนะถึงจะสามารถที่จะไปต่อรอบสองได้นะครับในรอบที่สองก็จะแบ่งออกเป็นสามสถานีอย่างที่พี่บอกนะครับพละสัมภาษณ์ตรวจโรคทีนี้ก็ การสอบเนี่ยนะครับรับวุฒิม สี่นะครับก็คือว่าน้องจะต้องจบม สี่ก่อนนะครับถึงจะสามารถไปสอบได้นะครับอายุตั้งแต่สิบหกถึงสิบแปดปีบริบูรณ์นะครับก็ถ้าเป็นคนส่วนใหญ่เนี่ยนะที่ คนส่วนใหญ่นะทั่วๆไปเนี่ยจะสอบได้แค่สองครั้งโอกาสในชีวิตเนี่ยนะครับคือจบม สี่กับจบม ห้าแต่ใครที่เกิดต้นปีนะครับใครที่เกิดต้นปีนะคือเราจะมีเกิดต้นปีกับเกิดปลายปีใช่ไหมนะครับอย่างพี่เนี่ยเกิดสามสิบพฤษภานะครับคือเป็นปลายปีแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเกิด ช่วงประมาณก่อนสิบห้าพฤษภาเนี่ยเป็นต้นปีนะน้องก็จะมีโอกาสสอบถึงสามครั้งเหมือนเพื่อนพี่บางคนอะรอบแรกสอบครั้งแรก สมัยพี่สอบตอนจบม สามเนาะสมัยพี่อะเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วแต่ตอนนี้รับตอนจบม สี่สอบรอบแรกไม่ติด อ่าสอบครั้งแรกไม่ติดครั้งที่สองไม่ติดแล้วก็มาติดครั้งที่สามคือสู้ชีวิตมาก นะครับสำหรับคนที่เกิดต้นปีนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทั่วๆไปเลยเนี่ย นะครับเราจะสอบได้แค่สองครั้งนะเพราะฉะนั้น ก็ใครที่มีความใฝ่ฝันนะครับอยากที่จะเป็นทหารตำรวจอยากที่จะเป็น นักเรียนนายร้อยเนี่ยนะครับคือ พี่อยากจะยังไงอยากจะให้น้องเตรียมตัว นะครับเพราะว่าการสอบเนี่ยการแข่งขันค่อนข้างสูง นะครับ การแข่งขันค่อนข้างสูงแล้วก็ยอดที่รับเนี่ยรับน้อยแล้วก็ มันต้องใช้ ศักยภาพหลายด้านนะครับ ทั้งวิชาการความรู้ร่างกายนะครับ หลายๆอย่างมาเป็นองค์ประกอบรวมกันนะครับ ซึ่งช่วงนี้มันก็ เหลือเวลาน้อยแล้วนะนะครับสำหรับใครที่ สอบปีนี้เป็นปีสุดท้าย หรือว่าใครที่อาจจะสอบปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ช่วงนี้เป็นเดือนมิถุนาแล้วเนาะนะครับ คืออยู่ในช่วงเปิดเทอมหนึ่งใช่ไหมครับพอเปิดเทอมหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวต่อไปจะเป็นช่วงปิดเทอมเดือนตุลาพี่เข้าใจว่า เนื้อหาในห้องเรียนน้องเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้ว งานการบ้านโครงงานต่างๆ อาจารย์สั่งโอ้โห อาจารย์สั่งแค่คนเดียวแต่สั่งทุกวิชาเลย <laughs> อย่างเงี้ยอาจารย์บอกว่าสั่งแค่คนเดียวแต่แบบสั่ง มีการบ้านทุกวิชาอะไรเงี้ยซึ่งเวลาการเตรียมตัวเวลาในการอ่านหนังสือของเราเนี่ยมันก็น้อยลงไป นะครับเพราะฉะนั้น พี่อยากจะมาให้เทคนิคนะครับ ให้เราลองหาช่วงเวลาที่แบบ สัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ ในแต่ละวันมาจับหนังสืออ่านนะครับ เป็นช่วงเวลาว่างเล็ก ๆ น้อยๆนะของในแต่ละวันนะครับทำเล็กๆน้อยๆค่อยๆสะสมสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้เดี๋ยวมันก็จะ เหมือนแบบค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ไม่ใช่แบบโหทำซะแบบ เต็มที่เลยแล้วแบบน้อง อ่านได้แค่อาทิตย์เดียวสองอาทิตย์ แล้วมันก็แบบหมด passion นะนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ใครที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ถ้าอยากให้พี่ทำคลิปแนะนำเรื่องอะไรก็คือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็มีช่องใน YouTube เนาะค้นหาว่าทหารพาติวนะครับ ก็จะมีคลิปที่เป็นคลิปติวคลิปสอนแนะนำทุกสถานีในการสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร คลิปนี้เพียงนี้สวัสดีครับ